สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Baw Channel นะครับ วันนี้อยู่กันที่เกม Pixel นะครับผม เดี๋ยววันนี้ <coughs> จะมาแนะนำจาก EP แรกนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำจาก EP แรกต่อไปเลยเนาะ ผมได้ลองไป test ทำหลายๆรูปแบบแล้วเนาะ ก็เจอ หลายๆอย่างที่จะมา trick เล็กๆน้อยๆแนะนำสำหรับพวกสายฟรีนะครับ แล้วก็สายเติมก็ใช้ได้นะฮะ <coughs> ขั้นแรกเลยนะครับผม พอเราทำ quest ทำอะไรเสร็จแล้วนะครับผม เราทำ quest ทำอะไรเสร็จแล้วเนาะ ผมแนะนำให้เราไปหา land ก่อนครับ เข้าประตูไปเลย land ที่ ผมจะ แนะนำนะครับ จะเป็น4842ไหมเอ้ย น่าจะใช่นะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน land นี้เลยครับ ทำไมผมถึงแนะนำ land นี้นะทุกคน เพราะว่าเห็นไหมครับ land นี้มันจะมีทุกอย่างเลยครับ มันจะมีตัวที่ว่ารังผึ้ง แล้วก็เล้าไก่นะฮะ เล้าไก่ แล้วก็ตัว เลี้ยงหนอนนะครับผม ให้เราฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ส่งจนได้เงินมา แล้วก็ซื้อผึ้ง ซื้อเล้าไก่เลี้ยงหนอนมา ทุกครั้งเวลาเรามาฟาร์มเนี่ย เราก็จะสามารถกดได้นะครับ ด้วยหนอนเนี่ย มันจะสามารถมีผลผลิตให้เรา1ชั่วโมงนะครับ ต่อ1ครั้งนะครับ แล้วก็เล้าไก่รังผึ้งก็เหมือนกันนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวผมขอปลูก อะไรไว้สักหน่อยเดี๋ยว เอาลืมซื้อเมล็ดมาว่ะ เอ้ย เดี๋ยวขอกลับไปซื้อเมล็ดก่อนเนาะ แนะนำ land นี้นะครับ สามารถตามกันมาได้นะฮะ แนะนำ land นี้เลยสำหรับมือใหม่นะ มันมีทุกอย่างไงทุกคน เจ้าตัว land เนี่ยมันมีให้เราทุกอย่าง เราไม่ต้องไปเดินไกลอ่ะ เวลาเรา warp มา ทำฟาร์ม เราก็จะสามารถมากดหนอนกด ผึ้งได้เลยนะฮะ มีอยู่แค่300ใช่ไหม เดี๋ยวจะดูออเดอร์ดีกว่า ทำตามออเดอร์หาเงินก่อน เฮ้ย 1เหรียญทุกคน 1เหรียญ <laughs> ไอ heartbeat เนี่ยมันไม่มีแล้วนะตอนเนี้ย 1เหรียญอ่ะทุกคน เอ้ย อุ้ย มี อุ้ย 50 เหรียญที่2 เอ้ย วันนี้หมานยังวะทุกคน เอ้ย หมานว่ะ <coughs> เราต้องการ butter berry 8 อัน ผมจะพยายามซื้อตามจำนวนออเดอร์นะครับ เพราะว่า ผมต้อง save พลังงานไว้ทำออเดอร์เรื่อยๆ เพื่อที่จะหา มารับออเดอร์ได้เรื่อยๆฮะ อันนี้ candy เดี๋ยวเราก็จะไปปลูก candy นะ แล้วเดี๋ยวว่าจะไปปลูกหัวฟักทองมาสักหน่อย เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการปลูกหัวฟักทองกับ candy ด้วยนะฮะ ว่าจะไปปลูกที่ไหนนะ <coughs> ฟักทองที่ผมปลูก หลายรอบแล้ว แล้วแบบปลูกไปแล้วมันก็ตาย ผมก็เลยยังงงว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่วันเนี้ยผมรู้แหละ เพราะว่าฟักทองเราต้องรดน้ำ2ครั้งอะ เราต้องเฝ้าอะทุกคน ถ้าเราไม่เฝ้ามันจะตาย เดี๋ยวขอปลูก เป็น ป๊อปเบอรี่ซีดก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ตาม ใครที่เป็นสายฟรี ไม่ว่าสายฟรีสายเติมอะไรก็ทำตามผมได้นะครับ เพราะว่ามัน ไอ้ land ถ้าเราแบบได้ land ที่มันมีครบแบบเนี้ยมันง่ายต่อการเก็บเกี่ยวเนาะ แล้วถ้าเราจะ ใส่อีกเราก็แค่เดินลงล่างขึ้นบนตรง land ตรงนี้ครับ เพื่อไปหาพวกเล้าไก่อะไรเงี้ย อาจจะทำสัก 3-4 เล้าก็ได้ แต่ส่วนตัวผมทำอยู่ไม่กี่เล้าเองฮะ ไอดีหลักก็มีประมาณ 5 เล้าเองอะ เล้าไก่เนาะ ไอดีนี้ผมก็ เล่นทุกวันนะ ไอดีที่เอามา stream ให้ดูเนี่ย ก็เล่นอยู่แต่แบบไม่ได้เล่นเยอะไง มาดูแค่พอเจอเหรียญก็ ออก แต่อันนี้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว EP 1 ก็ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ เพราะว่าจะเอาไว้ทำให้ทุกคนดูกันนะฮะ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรก็จะมาแนะนำกันเรื่อยๆนะ <coughs> ตอนนี้นะครับเราต้องหาเงินเพื่อที่จะซื้อไก่ซื้อผึ้งแล้วก็ซื้อหนอนนะครับ มาเลี้ยงก่อนนะ เราต้องฟาร์มหาเงินก่อน กดอัดหรือยังวะ โอเค กดอัดแล้ว ใครมีอะไรดีๆก็แนะนำกันใต้คอมเมนต์ได้นะฮะ <coughs> หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับมือใหม่ไม่มากก็น้อยเนาะ คลิปที่ผมทำเนาะ แนะนำเลยนะครับ มือใหม่อ่ะ แนะนำมาตามแลนที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะ เพราะว่ามันมีทุกอย่าง เราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาให้ปวดหัว เดี๋ยวจะไปหาเล้าไก่หาผึ้งบ้างอะไรบ้าง โอเค ทีนี้ก็ปลูก <coughs> เราจะทำไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆ ไอ้หนอนนี้นะครับ เราต้องพยายาม เลี้ยงให้เยอะๆก็ดีนะ ถ้าแบบเป็นไปได้นะ ไปเดินหาหนอนเพิ่มอ่ะ เราจะเอาต้องการ EXP ของหนอนนะครับ ไม่งั้นหัวงูมันก็ไม่เกิดนะ หัวงูที่แบบมันได้ทีละ 3-4 เหรียญอ่ะ มันก็จะไม่มาให้เราเห็น ใน 19 นาทีนี่ 19 นาทีเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวไปทำอะไรต่อไปปลูกฟักทองตั้งไว้ดีกว่า ฟักทอง candy เพราะมันมีให้ส่งด้วยฟักทองอะ candy เดี๋ยวขอไปส่งป๊อปเบอรี่ก่อนแล้วกัน ขอส่งเป็นป๊อปเบอรี่ เฮ้ยได้ว่ะ2เหรียญแล้วว่ะวันนี้ว่ะทุกคนหมานว่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาตัว candy มาเนาะ ออมเล็ต ไอ้พวกที่แบบบางอย่างที่มันหายากๆผมจะไม่ส่งเลยผมขี้เกียจส่งทุกคน แต่ถ้าต้องการใช้ต้องการเงินมันก็ควรจะส่งนะอย่างไข่เนี่ยก็ต้องเอาไก่ไปเลี้ยง อันนี้ก็ต้องไปคราฟเอาอะ เดี๋ยวขอไป เรามีป๊อปโอเคเรามี candy กับ ฟักทองเนาะเดี๋ยวไปปลูกไว้ก่อน เหมือนเดิมครับเดินขึ้นบนเนาะเพื่อที่จะไปปลูกฟักทอง เดี๋ยวจะมาหาบอกวิธีทำขี้วัวด้วยนะแต่ว่าน่าจะเป็นในคลิปหน้านะคลิปถัดไปนะ พวกขี้วัวแล้วก็นมวัวนะครับ ฟักทองผมจะมาปลูกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไงตายยับเลยทุกคนตายยับเลย เราต้องดูมันนะครับฟักทองถ้าเราไม่ดูมันแตกนะ <laughs> มันใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงอ่ะทุกคนก็คือเราปลูกไปแล้วเราก็ต้อง มาดู2ชั่วโมงเราค่อยมาดูก็ได้ฮะ มาดูแล้วก็ตัวอันไหนที่มันเล็กๆเราก็ไปรดน้ำมันต้องมารดน้ำอีกรอบไม่งั้นมันตายฮะ ขอปลูก ทำเกษตรผสมนะฮะ นี่ปลูกไปเลยทุกคนปลูกไปเลยปลูกไปเลย โอเคทีนี้ก็รดน้ำ เดี๋ยวก็จะขอไปดูหน่อยว่ามันมีอะไรให้อีกไหมโอเค candy นะครับพวก candy เรากดเอาจากตู้นะครับผมมันจะได้จากตู้นะฮะ แล้วเดี๋ยวไปเอาไปกดตู้ฟักทองหน่อยสิ หลักๆก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็มาคอยกดรับของให้มันครบๆนะครับแต่ละวัน เนี่ยนะเราก็ได้ฟักทองมาอีก เสร็จแล้วก็ ไม้ก็ไม่มีแล้วเนาะไม้ จะไปไล่รับของก่อนดีกว่า อย่าลืมนะครับ มารับของมา login แต่ละวันให้ครบนะ มันได้ของเยอะอยู่ เฮ้ย ต้นไม้มีนี่หว่า เดี๋ยวไปตัดต้นไม้หน่อย ถ้าใครขยันก็ไปวิ่งตาม land นะครับ ไปหาตัดต้นไม้ตัด แล้วก็ไปหาปลูกเนี่ยฮะ เมื่อกี้มัน candy สีอะไรวะทุกคน จำไม่ได้แล้ววะ เอาแม่งไปให้หมดนี่แหละ โอเค <coughs> นี่ต้นไม้ตัดต้นไม้ก่อน นานๆจะเห็นต้นไม้มันงอกให้เห็นสักทีทุกคน ขอตัดก่อนแล้วกัน วายนี้ถ้าเกิดใครมีวัสดุก็มาผลิตตั้งไว้ได้นะครับ มันจะใช้น้ำผึ้ง3อ่ะ แล้วก็ cookie mix แล้วก็ตัว popberry seed นะครับ ตัว cookie mix เนี่ยเราสามารถซื้อได้ในร้านเลยนะครับ ส่วนน้ำผึ้งก็อย่างที่บอกครับ เอาผึ้งไปเลี้ยงที่บ้านเมื่อกี้อะฮะ ที่ land เนาะ เพราะมันจำเป็นต้องใช้ไง ผมถึงแนะนำว่าให้เลือกเป็น land ตัวนั้นเพื่อที่จะไปมันมีครบทุกอย่างเราไม่ต้องไปวิ่งไกลเนาะ ขอดูก่อนออเดอร์มีอะไรส่งได้บ้าง เฮ้ย 400 เลยว่ะทุกคน ซื้อไก่ไปเลี้ยงก่อนดีกว่าเดี๋ยว อันนี้ก็ เอ้ย นี่10เอ้ย ต้นไม้ได้อยู่ว่ะ เอาดิ เหรียญต้องมาได้แหละ ขอสัก 4-5 เหรียญได้ไหมวันเนี้ย เดี๋ยวเราว่าจะเอาอะไรไปปลูกต่อดี เอาอันนี้ไปปลูกสัก20 เพราะว่าเผื่อมันมาเนาะ เผื่อมันมาให้เราขายออเดอร์เนาะ <coughs> อันนี้ไปอีกสัก60แล้วก็ตังมีอยู่ไหม มีอยู่ บัตเตอร์เบอร์รี่ซีดเอา เฮ้ย ทุกคนเหรียญมาอีกแล้วทุกคน วันนี้หมาน อุ้ย ไอ้นี้ได้ทุกคน 20 โอ้โห เฮ้ย สวยอะ วันนี้เหรียญมาเยอะจัด อันนี้10เอง ไอ้นี้20 ได้ เดี๋ยวไปหาคราฟเดี๋ยว อันนี้มันคราฟตรงไหน ผมก็จำไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน สวยสวยสวย สวยครับ สวย เลี้ยงไก่ก่อนเนี่ย สักตัว เอาไก่ไปสักตัวไป กลับบ้านเรา รักรออยู่ <coughs> นี่สายฟรี 100% เลยนะครับตัวเนี้ย ต่อจาก EP 1 นะครับ ก็ยังไม่ได้เล่นต่อเลย โอ้ยวันนี้ได้กี่เหรียญแล้ว 3 เหรียญแล้วนี่หว่า โอ้แจ่มแจ่มอยู่ ขอปลูกเป็น ป๊อปเบอรี่ก่อนแล้วกัน สายฟรีก็ต้องพึ่งดวงกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่วันอ่ะ บางวันมันก็ได้แค่2เหรียญ 3เหรียญอะไรเงี้ย <coughs> แต่ต่ำๆก็คือเหรียญหนึ่งมันได้อยู่แล้ว แต่บางเราก็ไม่ได้ใช้เวลาเล่นนานนะครับ ผมแนะนำให้เล่นเป็นหลายหลายกระเป๋านะ ถ้าเป็นสายฟรีอ่ะ เล่นหลายกระเป๋าก็ดีนะ จะเอาเทคนิคผมไปเล่นได้นะ มันง่ายนะครับ มันง่าย เพราะว่ามันพอเล่นหลายกระเป๋า ถ้าเราไปทำหลายๆแลนมันก็มั่วไง เอามาอยู่แลนเดียวกันให้หมดก็จบแล้ว เราก็จะได้ทำอะไรได้สะดวก เดี๋ยวต้องไปเก็บตังค์ซื้อหนอนนะ ซื้อหนอนแล้วก็ซื้อผึ้ง หนอนก็แพงนะเนี่ย หนอนตัวละพันนะทุกคน เราก็มาเก็บเกี่ยว แล้วก็ไปดูออเดอร์ แล้วก็ไปส่ง แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ เนี่ย เสร็จแล้วก็เก็บ แต่ก็ต้องดู energy เราด้วยนะ แนะนำให้ไปแช่บ่อทุกวันนะครับ ตั้งไว้บ่อวันละชั่วโมงอ่ะ มันก็จะได้มา100กว่า จริงๆมันก็จะช้าตรงไปแช่บ่อนี่แหละ <laughs> เวลาเล่นหลายๆตัว ไม่แช่บ่อก็เสียดายอีกอ่ะ <coughs> มันต้องครับ เมื่อกี้มันมีอะไรบ้างวะ ลืม นี่ อันนี้ต้องใช้แกนโบใช่ไหม 2ต้น 20 40ต้นนะ เดี๋ยวเราไปซื้อมาปลูก 40ต้นใช้ทั้งหมด 2ต้นได้1 40ต้น โอเค ไป ซื้อมาปลูก เฮ้ย energy จะหมดแล้วว่ะ เหลือ300 น่าจะปลูกได้อยู่มั้ง 40ต้นอ่ะ เราตัวนี้มัน เฮ้ยยังไม่ได้เมล็ดทีอ่ะทุกคนมันยังปลูกไม่ได้อ่ะเฮ้ยเสียดายอ่ะ skill มันยังไม่พอมั้งเนี่ย skill ปลูกอ่ะ ต้องปลูกไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวต้องลองดูว่าไปเก็บเกี่ยวแล้วมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะไหม เดี๋ยวเราส่งอันนี้เข้าไปก่อนทุกคน ขอเป็นเหรียญนะขอเป็นเหรียญ ใช้เบอร์รี่ส่งอ่ะเหรียญเบอร์รี่ส่งต้องมาแล้วแหละ นี่2 วันได้เท่าไหร่2 วันก็5 เหรียญนะครับ นี่ผมได้2 วัน5 เหรียญนะเผลอๆอาจจะเป็น6 เหรียญ7 เหรียญเลยนะแล้ว21 เหรียญมันก็จะถอนได้นะทุกคน มีอะไรบ้างวะเนี่ยเอ้ยไอ้นี้ได้อยู่ ไอ้นี้ส่งได้อยู่เดี๋ยวต้องรอ มาหน่อยเหรียญเขียวๆอ่ะเหรียญเขียวๆขอแบบส่งถูกๆอ่ะ ไอดีที่เอามาไว้ไลฟ์ให้ทุกคนดูนี่โอ้หมานจัดแบบ ได้เหรียญเยอะมากนะ เอาจริงถือว่าเยอะแล้วเนี่ย โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราก็ส่งได้อีกนะครับเราส่งได้อีก โอเคโอเคเลยมาแบบนี้โอเคเลย กลับเมืองเรากลับไปนี้เราต่อแลนด์เราต่อ สวยเลยครับมาแบบเนี้ยเราส่งได้อีกนะ เราส่งได้เรื่อยๆไงพอมันมาแบบเนี้ยมันถือว่าโอเคเลยนะ อุ้ยชั่วโมงนึงเลยเหรอโอ้ชั่วโมงนึงว่ะทุกคนอันนี้ ต้องรอแล้ว ไก่เรา1 ชั่วโมง หนอนเรายังไม่มี เดี๋ยวเก็บไว้เก็บ energy ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปปลูกข้าวบาเล่นะ ขอไปดูแลนเพื่อนหน่อยเดินลงไปไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูแลน คนอื่นหน่อย โล่งเลยครับโล่งเลยไอแลนนี้ กลับไปเมืองดีกว่า ช่วงเวลา ว่างๆหรือรออะไรเงี้ยผมอยากแนะนำให้ไปหาตัดไม้กันนะ ตัดไม้ก็คือเข้าไปแลนเมื่อกี้แล้วเดินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอเดินไปเรื่อยๆเลย ไปยืนซาวน่าดีกว่าทุกคนเนี่ยซาวน่าเนี่ยมันจะได้วันละ1ชั่วโมงนะครับทุกคน Come back in คืออะไรวะ อ๋อเข้าไปข้างใน เจนซาวก่อน อย่าลืมนะครับผมไป save land ตัว 4842 ไว้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีทุกอย่างเลยเนาะ แล้วก็โดยรวมก็ จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถัดไปจะทำคลิปสอนนะ เพราะเดี๋ยวต้อง ปลูกถั่วกับปลูกข้าวรอไว้แล้วอีกชั่วโมงนึงเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัดคลิปสอนกันต่อนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ สามารถส่งไปแนะนำให้เพื่อนๆที่เขาเพิ่งเล่นได้นะฮะ อันนี้รอแต่ขอดูหน่อยที่ว่ามันอะไรมันจะมา แล้วก็วิธีการเคลมตัว NFT ของ Mocha นะครับ สามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เคลมไว้ให้ข้างล่างนะฮะ อะไรวะเนี่ย อะไรมา อ๋อนี่ ไอ้ต้นนี้มาต้นสามแฉก 5 วิ เหรียญพิกเซลหน่อยเหอะเพื่อน ไม้ป่ะทุกคน ไม้ก็ได้อยู่ ก็หามาส่งได้เดี๋ยวค่อยไปหาตัดไม้ครับ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวตัวไอ้ข้าวที่ว่าเราต้องไปส่งใช่ไหมมันก็จะ ขึ้นมาให้เราซื้อแถวๆนี้นะครับก็รอเลเวลเราปลูกไปเรื่อยๆจนเลเวลเราขึ้นแล้วเราก็จะซื้อข้าวได้ เราก็เอาข้าวเนี่ย ไปค้าไปเจ้าตัวนี้นะ มันอยู่ใน land ที่ผมบอกหมดเลยนะครับ ที่ค้าอ่ะ โอเคยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เทคนิคนี้อาจจะช่วยให้ทุกคนเล่นได้ง่ายและสะดวกขึ้นนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ